ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกับบรรยายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ สอนโดยครูชลิตเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็ จะเข้ามาสู่ในเรื่องของเรื่องที่สี่แล้วนะครับ ก็คือ ในเรื่องของแผนภาพเวนนะครับ หรือเต็มๆก็คือแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ จากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเซตนะครับ เรื่องของ subset เรื่องของ power set เรื่องของการดำเนินการเซตมานะครับ เรารู้แล้วว่า เซตเนี่ยนะครับ ความหมายของเซตคืออะไร การเขียนเซตสามารถเขียนได้กี่แบบกี่วิธีนะครับจำนวนสมาชิกเซตนะครับ เซตที่เป็น subset คือยังไงนะครับ power set หายังไงนะครับ การดำเนินการเซต union intersection complement หรือผลต่างหายังไงนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหานะครับ หรือการอธิบายความสัมพันธ์ของเซตนะครับ โดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ โดย เขาบอกว่า ในแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ เราจะสร้างรูปภาพออกมานะครับ โดยใช้ การเขียนแผนภาพใช่ไหมครับ มันจะเขียนโดยใช้ เอกภพสัมพัทธ์นะครับ เราจะใช้การวาดโดยวาด รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เป็นการวาดแทนเอกภพสัมพัทธ์หรือ universe นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ กรอบสี่เหลี่ยม กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย กรอบสี่เหลี่ยมนี้คือเอกภพสัมพัทธ์ สมาชิกทั้งหมดของของ universe นะครับ อยู่ใน universe อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นะครับ เราจะตั้งชื่อกรอบสี่เหลี่ยมนี้ว่า เซตของเอกภพสัมพัทธ์หรือ universe นะครับ และเราจะวาดนะครับเซตต่างๆ ซึ่งเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ด้วยวงกลม วงรีนะครับ หรือ พื้นที่จำกัดในรูปแบบปิดใดๆก็ได้นะครับ แต่ที่นิยมก็คือจะวาดเป็นลักษณะของวงกลมนะครับ วาดเป็นวงกลมนะครับ หรือจะเป็นวงรี หรือจะเป็น รูปอะไรก็ได้นะครับ เป็นรูปในลักษณะปิดนะครับ แต่ที่นิยมคือวาดเป็นรูปของวงกลมนะครับ อย่างเช่น ลักษณะนี้คือลักษณะของเซต A นะครับ เซต A ตัวนี้นะครับ เป็นการเขียนแทนความสัมพันธ์นะครับ อ่า ทีนี้ มาดูแต่ละเซตครับ แต่ละข้อ นะครับ อ่า อย่างเช่น เราสังเกตนะครับ แผนภาพรูปที่หนึ่ง แผนภาพนี้ยังไม่ดำเนินการเสร็จ คือตอนนี้ครูจะเอาแผนภาพมาแล้วก็แรงเงาให้ดูนะครับ พื้นที่ไหนคือพื้นที่ ส่วนของ A นะครับ พื้นที่ไหนคือพื้นที่ส่วนของ A ครูจะแรงเงาในพื้นที่ส่วนของ A สังเกตครับ นี่คือกรอบสี่เหลี่ยม กรอบนี้คือ universe นะครับ กรอบนี้ครับ วงกลมตัวนี้คือพื้นที่ของ A นะครับ พื้นที่ของวงกลม A อันเนี้ย ตัวเนี้ยเราก็แรงเงาไป นะครับ แรงเงาในวงกลมตัวเนี้ยนะครับ แรงเงาไปให้เสร็จ นี่คือพื้นที่ในส่วนของ เซต A นะครับ เซต A ก็คือพื้นที่ตัวนี้นะครับ ส่วนในรูปที่สองครับ ให้เราแรงเงาในส่วนของ พื้นที่ของ A complement A complement คืออะไร เราไปเรียนในการดำเนินการมาแล้วใช่ไหมครับ การดำเนินการ complement ก็คือ อ่า เป็นสมาชิกของ universe แต่ไม่ใช่สมาชิกของ A เมื่อไม่ใช่สมาชิกของ A การระบายเงาของ A complement จะระบายตรงไหน เราจะระบายตัวนอก A ครับ คือพื้นที่สี่เหลี่ยมที่ไม่เอาพื้นที่ A คือเราระบายตรงนี้ครับ เราระบายตรงนี้โดยไม่ให้ไม่ให้ไปทับกับวงกลม A นะครับ อันเนี้ยตัวเนี้ยตรงนี้คือพื้นที่ของ A complement นะครับ อ่า เราแรงเงาไป อันนี้คือพื้นที่ของ A complement อันนี้คือลักษณะวิธีการแรงเงานะครับ การแรงเงาการแสดงแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ อ่า มาดู รูปที่ สามครับ A union B เมื่อ A intersect B เท่ากับเซตว่าง A union B คือรวมกันระหว่างเซต A กับเซต B ใช่ไหมครับ เมื่อ A intersect B เท่ากับเซตว่างหมายความว่าไงหมายความว่า A กับ B เป็นไงครับ intersect คือดูว่าสองเซต A B มัน เหมือนกันซ้ำกันไหม แสดงว่า intersect แล้วเท่ากับเซตว่าง แสดงว่าสองเซตนี้ ไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมครับ ไม่เหมือนกันเลยนี่ลักษณะก็คือวาดรูปออกมาจะได้รูปวงกลมสองวงที่แยกออกจากกันแบบนี้นะครับ แต่ถ้า A union B อ่าถ้า A intersect B ไม่เท่ากับเซตว่าง หมายความว่าไงหมายว่ามันจะต้องซ้ำกันทับกันแบบนี้ครับ มันจะต้องมีพื้นที่ พื้นที่ที่ A กับ B ทับกันซ้ำกันแบบนี้นะครับ เรามาแรงเงาพื้นที่ของ A union B ตัวแรกครับ A union B คือเราแรงเงารวมเลยครับ ระหว่าง A กับ B ครับ เราก็แรงเงารวมไป นี่ อันนี้คือการ union กัน union คือการรวมกันนะครับ ดังนั้นเราแรงเงารวมมาเลยนะครับ แรงแรงเงา A กับ B รวมกันนะครับ เหมือนกันครับ A union B รวมกันเราก็ระบายทั้งพื้นที่ของ A ทั้งพื้นที่ของ B นะครับ ดังนั้นพื้นที่ของ A union B ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ เป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับอ่ามาดูในลักษณะที่ห้าครับ ในลักษณะที่ห้าเป็น A union B union C มีสามเซตครับสามเซต เอามา union มารวมกันก็ พื้นที่ของ A union B union C ก็คือรวมกันครับ รวมกันทั้งสามเซตเลย แล้วก็แรงเงา ระบายรวมกันเลยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไป A intersect B อ่า A intersect B เท่ากับเซตว่าง อันนี้ให้แรงเงา อ่า ให้แรงเงาอะไร ให้แรงเงา A intersect B นะครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อน อ่า ให้เราแรงเงา A intersect B ให้เราแรงเงาตัวนี้นะครับ ให้เราแรงเงา A intersect B เมื่อ A intersect B เท่ากับเซตว่าง ถ้า A intersect B เท่ากับเซตว่าง แสดงว่ามันไม่มีตัวซ้ำครับ เราก็ไม่ต้องแรงเงา รูปที่หกเนี่ยเราไม่ต้องแรงเงานะครับ เมื่อ รูปที่หกนะครับ เมื่อ A intersect B มันเท่ากับเซตว่าง เราให้แรงให้เราแรงเงา A intersect B มันไม่มี A intersect B ให้เราแรงเงา ดังนั้นตัวนี้ก็ไม่ต้องแรงเงา แต่ A intersect B ไม่เท่ากับเซตว่างแบบนี้ครับ แสดงว่ามันมีตัวที่ซ้ำกัน ตัวที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B นะครับ เราก็แรงเงาพื้นที่ที่มันซ้ำกันเหมือนกัน ตรงนี้ตรงไหนที่มันซ้ำกันครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่มันซ้ำกัน เราก็แรงเงาพื้นที่ตรงนี้ลงไปนะครับ เราก็แรงเงาพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือพื้นที่ที่มันซ้ำกันเหมือนกันนะครับ มาดูครับ รูปที่แปด A intersect B intersect C ตัวนี้อยู่ตรงไหนครับ ตรงที่มันซ้ำกันทั้ง A และ B และ C เลย ตรงนั้นคือ อันนี้เหมือนกับสัญลักษณ์ของช่องเจ็ดสีใช่ไหมครับ ดังนั้นตรงนี้มันซ้ำกันทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C เลยก็คือตรงนี้ครับ นี่ตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางนี้คือซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C นะครับ A ลบ B เมื่อ A intersect B เท่ากับเซตว่าง A ลบ B ตัวนี้หมายความว่าไง หมายความว่าอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเอา A ลบ B ตัวนี้ ถ้ามันไม่มีตัวซ้ำกันเลย แสดงว่าเราจะตอบพื้นที่ของ เอา A ตั้งลบออกจาก B A กับ B ไม่ซ้ำกัน ตอบพื้นที่ของ อ่า ใช่แล้วครับ ตอบพื้นที่ของ A ครับ เราก็แรงเงาพื้นที่ของ A ไปนะครับ แรงเงาพื้นที่ของ A นะครับ ถ้า A ลบ B ในกรณีที่ A กับ B ไม่เท่ากับเซตว่าง A intersect B ไม่เท่ากับเซตว่าง แสดงว่ามันมีตัวซ้ำกันนะครับ ซ้ำกันบางตัว A ลบ B คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B A เป็นตัวตั้ง ส่วนไหนที่มันอยู่ใน A กับ B ด้วย เราตัดส่วนนั้นออก ดังนั้นเราจะตอบในพื้นที่ที่มันเป็นเฉพาะพื้นที่ของ A เท่านั้นนะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นจันเสี้ยวตรงนี้นะครับ เฉพาะ A แล้วก็แรงเงาพื้นที่ตรงนี้ออกมานะครับ พื้นที่ของ A ลบ B จะได้ตัวนี้ครับ จะได้ตรงนี้นะ A ลบ B นะครับ ส่วน A ลบ B เมื่อ A เป็นสับเซตของ B ตัวนี้สังเกตครับ A เป็นสับเซตของ B แสดงว่า A อยู่ใน B หมดเลยนะครับ อยู่ใน B หมดเลย ดังนั้น A ลบ B สมาชิกทุกตัวของ A จะต้องไม่เป็นสมาชิกของ B ใช่ไหมครับ สมาชิกทุกตัวจะต้องไม่เป็นของ B แต่ในที่นี้ A สมาชิกของ A เนี่ยนะครับ มันอยู่ใน B หมดเลยครับ สังเกตนะ สมาชิกทุกตัวของ A ตอนเนี้ยสมาชิกทุกตัวของ A ตัวเนี้ยใน A เนี่ย ทุกตัวใน A เนี่ยเป็นสมาชิกของ B หมดเลยนะครับ เป็นของ B หมดเลย ดังนั้น ลบกันแล้วมันเท่ากับ ถ้าเอา A ลบ B แล้วมันเท่ากับ มันเท่ากับเซตว่างครับ มันเท่ากับเซตว่าง ดังนั้น ถ้ามันเท่ากับเซตว่าง เราจำเป็นต้องระบายไหม ไม่จำเป็นต้องระบายนะครับ แต่กลับกันกลับกันอ่า ถ้าเป็น B ลบ A ล่ะ B ลบ A B เป็นสมาชิกของ B แต่ไม่อยู่ใน A ครับ มันไม่ซ้ำกับ A ใช่ไหมครับ เมื่อ A เป็นสับเซตของ B แต่ถ้าเป็น B ลบ A พื้นที่ที่เราจะแรงเงาคือพื้นที่ตรงไหนครับ พื้นที่ตรงไหนที่เราจะแรงเงา อยู่เฉพาะใน B แต่ไม่อยู่ใน A อ่า คือพื้นที่ตรงนี้ครับ อ่า คือพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราจะต้องแรงเงา นะครับ พื้นที่ตรงวงแหวนตรงเนี้ยนะครับ ที่เราจะต้องไปแรงเงา ครับ อ่า อันนี้ ให้เราเห็นว่าเราจะต้องแรงเงาตรงนี้นะครับ แรงเงาตรงวงแหวนตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือการอธิบายคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการเขียนแผนภาพการแรงเงาพื้นที่ส่วนไหนคือพื้นที่ส่วนของเวนออยเลอร์นะครับอ่าทีนี้ เรามาดู ตัวอย่างบ้างดีกว่านะครับ ตัวอย่างใน แบบฝึกหัดนะครับ ก็คือตัวอย่างที่ ยี่สิบ นะครับ ให้เราเขียน ความสัมพันธ์นะครับ คือเขียนแผนภาพออกมานะครับ จากเซตนี้ Universe นะครับจำนวนเต็มบวกที่ น้อยกว่า เก้า เซต A จำนวนเต็มที่ไม่เกิน ห้า ครับ เซต B x โดยที่ x มากกว่า สาม แต่น้อยกว่า เก้า อ่าเราหาสมาชิกที่ครับ สมาชิกของ Universe มีอะไรบ้าง สมาชิกของ A มีอะไรบ้างครับ สมาชิกของ B มีอะไรบ้าง อ่า พอเราหาเสร็จต่อจากนั้น หาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราได้เหมือนกันไหม Universe จำนวนเต็มบวกไม่เกิดไม่น้อยที่น้อยกว่า เก้า มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จำนวนเต็มที่ไม่เกิน ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนเต็ม ศูนย์ ศูนย์เป็นจำนวนเต็มไหม ศูนย์เป็นจำนวนเต็มศูนย์ใช่ไหมครับศูนย์ไม่เกินห้า ทำไมศูนย์ไม่อยู่ในเซต A เพราะอะไรครับทำไมศูนย์ไม่อยู่ในเซต A เพราะศูนย์เราไม่อยู่ใน Universe ใช่ไหมครับ เพราะศูนย์ไม่อยู่ใน Universe เราจะต้องเอาสมาชิก ที่เซต A จะเป็นได้ สมาชิกที่ A จะเป็นได้ เป็นสมาชิกที่มาจาก Universe เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า B ครับจำนวน ที่มากกว่า สาม น้อยกว่า เก้า มี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แผนภาพที่วาดได้ครับ เราจะวาดแผนภาพเซตสองเซต อ่ะในกรอบนี้มีกรอบแน่นอนมีอะไรบ้างที่เราจะวาดหนึ่งเลยกรอบสี่เหลี่ยมแทน Universe ใช่ไหมครับ สองวงกลมสองวงแทนเซต A กับเซต B อ่ะครูถามต่อว่า วงกลมสองวงเซต A กับเซต B เนี่ย มันจะแยกกันหรือมันจะทับกันบางส่วน เราคิดว่าไงครับ มันจะแยกกันสองวง A อยู่นี่ B อยู่นี่ หรือมันจะเอามาทับกัน บางส่วน เป็นการทับกันบางส่วนใช่ไหมครับ ทำไมถึงเป็นการทับกันบางส่วน เพราะมันมีพื้นที่ที่มันซ้ำกันนะครับ มันมีสมาชิกที่มันเหมือนกันซ้ำกัน ตัวนั้นคือสี่ นะครับ สี่จะอยู่ตรงนี้ ระหว่าง A กับ B มีตัวซ้ำกันนะครับ เซต A มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ในวงกลม A หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ในวงกลม A เซต B สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อยู่ในวงกลม B แต่ระหว่าง A กับ B มีสี่ร่วมกันนะครับ อันนี้อ้าวครูเขียนผิดครับมีเก้าโผล่มาได้ไงอันนี้ตัดทิ้งนะครับ อันนี้ลบทิ้งไม่เอา ครับอันนี้ผิดนะครับ จะมีแค่นี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเพราะว่าใน Universe มีถึงแค่แปดใช่ไหมครับ ในลักษณะนี้นะครับ มาดูข้อที่สองครับ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับ Universe x เป็นจำนวนนับตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า แสดงว่ามีสมาชิก กี่ตัวห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำนวนเต็มที่น้อยกว่า สี่เอ้ยน้อยกว่าหกมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้าง สอง สาม ห้า เจ็ด เจ็ดมีไหม เจ็ดไม่มีนะครับอ่าดังนั้น จำนวนเฉพาะอ่า B เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ จำนวนเฉพาะมี สอง สามแล้วก็มีห้าด้วยนะครับ อันนี้เราเพิ่มไปนะ สอง สามแล้วก็ห้านะครับอ่าแผนภาพที่ได้จะเป็นแผนภาพลักษณะไหน แผนภาพที่ได้ครับวงกลมจะเป็นวงกลมสองวงแบบนี้ครับอ่าห้าไม่อยู่ในนี้ครับห้าจะอยู่ใน B นะครับ อ่าไม่ใช่ ห้า สอง สาม ห้าเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมครับอยู่ใน อ่าเซต B นะครับสอง สาม ห้าเป็นจำนวนเฉพาะ และก็ สังเกต ทั้งสองทั้งสามทั้งห้าเป็นสมาชิกของ A หมดเลย แต่ A เนี่ยมันมีถึง ห้าตัวมีหนึ่งด้วยมี สี่ด้วยนะครับอันนี้เป็นสี่นะครับ ผิดมากเลยเนี่ยเขียนผิดพิมพ์ผิดเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นสี่ หนึ่งแล้วก็สี่นะครับอยู่ใน A นะครับสังเกตเซต A จะมีสมาชิกคือ เนี่ยวงกลมใหญ่คือวงกลม A นะครับวงกลม A จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับส่วนวงกลมเล็กจะเป็นวงกลมของ B สอง สาม ห้าจำนวนเฉพาะแต่ไอ วงกลมเล็กสอง สาม ห้าตัวเนี้ยมันอยู่ในวงกลม A ด้วยมันอยู่ในวงกลมใหญ่ด้วยเพราะว่าสมาชิกมันดันไปเหมือนกับ A นะครับ เนี่ยมันดันไปเหมือนกับเซต A นะครับดังนั้นมันจะทับกันเข้าไปอยู่ในเซต A หมดเลยนะครับลักษณะนี้ก็คือ B มันเป็นสับเซตของ A นะครับสมาชิกของมันเหมือนกับ A ทุกตัว นะครับ อ่ามาดูตัวต่อไปครับ อันนี้ Universe หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เซต A มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เซต B มี สอง สี่ หก แปด เซต C มี สอง ห้า เจ็ด แปด นะครับ การเขียนแผนภาพครับ เป็น สาม เซตนะครับ ประกอบด้วยเซต A เซต B เซต C นะครับ เซต A วงกลมของเซต A จะต้องมีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เซต B จะต้องประกอบด้วยสมาชิกคือ สอง สี่ หก แปด นะครับ เซต C จะต้องประกอบด้วยสมาชิกคือ สอง ห้า เจ็ด แปด นะครับ วิธีการเขียนในวงกลม A จะต้องมีสมาชิกเท่านี้แหละครับ แต่เรามาดูว่าในวงกลม A กับวงกลม B A กับ B มีสมาชิกตัวไหนที่เหมือนกัน ระหว่างเซต A กับเซต B ตัวนั้นคือ สอง กับ สี่ ใช่ไหมครับ A intersect B ซ้ำกันเหมือนกันระหว่าง A กับ B มี สอง กับ สี่ ดูยังไงว่า สอง กับ สี่ นี่ครับ A ซ้ำกับ B ตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้คือ สอง กับ สี่ มี สอง กับ สี่ อันนี้คือ A intersect B นะครับ A intersect B มี สอง กับ สี่ A ซ้ำกับ C A ซ้ำกับ C มี สอง กับ สอง กับ ห้า ใช่ไหมครับ A ซ้ำกับ C ดูตรงไหน ดูตรงนี้ครับ A ซ้ำกับ C สอง กับ ห้า A ซ้ำกับ C นี่ สอง กับ ห้า นะครับ สอง กับ ห้า B ซ้ำกับ C ครับ B ซ้ำกับ C เราก็ดูเซต B กับเซต C ตัวที่มันซ้ำกันคือ สอง กับ แปด นะครับ สอง กับ แปด คือซ้ำกันระหว่าง B กับ C นะครับ นี่ ทีนี้ อ้าว ทำไม ทำไมสองมันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ทำไมสองมาอยู่ตรงนี้ ทำไมสี่ไปอยู่ตรงนู้น ทำไม ทำไมห้า ทำไมแปดมาอยู่อย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับ ระหว่าง A กับ B กับ C A กับ B กับ C ทั้งสามเซตมองไม่เห็นนะระหว่างเซตสามเซต A กับ B กับ C มันมีสมาชิกที่เหมือนกันทั้งสามเซตอยู่คือ A ก็มีสอง B ก็มีสอง C ก็มีสอง คือทั้งสามเซตมันมีตัวที่มันซ้ำกันอยู่นะครับ ตัวนั้นคือสอง สองซ้ำกันคือพื้นที่ของ A กับ B กับ C เนี่ยมันทับกันและมันซ้ำกัน แสดงว่าสมาชิกที่มันซ้ำกันอยู่เหมือนกันตรงนั้นคือสอง ดังนั้นเราจะเรียกเขียนสองเนี่ย เราจะเรียกเขียนสองไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนทำไมสี่ต้องมาเขียนอยู่ตรงนี้ เพราะสี่มันซ้ำกับแค่ A กับ B แต่มันไม่ไปซ้ำกับ C ไง ห้า ห้าทำไมมาเขียนอยู่นี้ เพราะมันซ้ำกันแค่ A กับ C แต่มันไม่ไปซ้ำกับ B แปดทำไมมาเขียนอยู่ตรงนี้ เพราะแปดมันซ้ำกับแค่ B กับ C ไม่ไปซ้ำกับ A นะครับ ดังนั้นเราก็เลยเลือกเลือกเขียนสี่ เลือกเขียนห้า เลือกเขียนแปดไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนหนึ่ง สาม หนึ่ง สามคือสมาชิกของเซต A ครับ เมื่อเราเขียนตรงนี้เสร็จ สมาชิกของเซต A เราก็ไล่ให้มันครบ A เหลืออะไรที่ยังไม่เขียน หนึ่ง สาม หนึ่ง สามคือเฉพาะสมาชิกของ A อย่างเดียว หกคือเฉพาะสมาชิกของ B อย่างเดียว เจ็ดคือเฉพาะสมาชิกของ C อย่างเดียว อันนี้ก็คือลักษณะการเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับการเขียนความสัมพันธ์ของเซตนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ